ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามารีวิวอาหารเช้าที่อัตตาเลคไซด์รีสอร์ทสวีทนะคะ เมื่อกี้เดินไป survey มารอบนึงแล้ว จะบอกว่าวันนี้ลายอาหารเยอะกว่าคีรีมายาเมื่อวานอีก แต่ลายอาหารจะคล้ายๆกันแหละ แต่ว่ามีเพิ่มเมนูมานิดหน่อย ตามมาเลยค่ะ ถ้าอาหารจุดไหนที่แบบคนตักเยอะๆเขาจะมีให้2จุดเลยนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแยกกันเลย ตามมาค่ะ ที่นี่อย่างที่บอกค่ะ คนเยอะกว่าคีรีมายา ลองดูคนที่ทานเยอะกว่าเมื่อวานน่าจะประมาณ 2-3 เท่าเลยค่ะ ขนาดวันนี้เป็นนอนคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารนะ คนยังเยอะเลย ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเราจะวนไปทางนี้นะคะ ด้านแรกตรงนี้ก็จะเป็นไข่ดาวกับไข่เจียวค่ะ คือเขาทำให้เลย เราอยากได้แบบไหนบอกเขาได้เลย เอาแบบสุกไม่สุกกลับไม่กลับ อุ๊ย มีไข่ลวกไข่ออนเซ็นด้วยอ่ะ ของโปรด เดี๋ยวค่อยเดินมาเอา แล้วก็ด้านนี้จะเป็นไส้กรอกไก่ ไส้กรอกหมูค่ะ แล้วก็เบคอน อันนี้ที่บอกว่ามี2จุดซ้ายขวา เดี๋ยวตรงนี้จะมีอีกจุดหนึ่ง เอามาได้ ลงไปดู ตอนนี้จะเป็นเหมือนซุ้มอาหารเกาหลีอย่างที่บอกเหมือนเมื่อวานค่ะ มีมิโซะ มีซุปมิโซะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพะแนงหมู เอ้ย กะหรี่หมู อันนี้บะหมี่ซั่ว เมื่อวานไม่มีนะ แต่ว่าวันนี้มีหมูค่ะ อันนี้เหมือนเมื่อวานเลย มันฝรั่งทอด แล้วก็ อ๋อ อันนี้เมื่อวานรู้แล้วที่บอกว่าไม่รู้อะไร มันคือมะเขือเทศอบกับซอสมะเขือเทศ แล้วก็ผัดผักรวมค่ะ พะแนงหมู อันนี้ข้าวผัดไข่นะ เมื่อวานที่พี่ขาบอกไม่มีหมูเลย มันคือข้าวผัดไข่ <laughs> มันเลยไม่มีหมู แล้วก็ด้านนี้มันจะเป็นพวกสลัดผักค่ะ นมก็จะมีให้เราเลือกเป็นนมสดกับนมโลแฟตนะคะ มีแยก เดี๋ยวไปด้านนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้จะเป็นมุมสลัดนะคะ ก็จะมีพวกชีส บาโลน่า หมูไก่นะมีแยก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวก น้ำสลัด ต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นพวกน้ำสลัด จะทำ สลัดทั้งหมด มามุมนี้ก่อนละกัน มุมนี้ที่บอกมี2จุดนะคะ ทอดไข่อ่ะ ไข่เจียวไข่ดาว เอาสุก เอากลับ เอาไม่กลับ เมื่อกี้เห็นมีคนสั่งอยู่ เอาไม่สุก เอาไม่กลับ ก็ เหมือนเดิม ไส้กรอกเบคอน ตอนนี้จะเป็นพวกเครื่องดื่มร้อนนะคะ สั่งให้เขาชงค่ะ อยากได้แบบเข้มข้นไม่หวานอะไรก็ชงได้ตรงนี้ เฉพาะร้อนนะ อันนี้ค่ะ อันนี้กาแฟไทยอ๋ออันนี้เป็นกาแฟไทยที่เมื่อวานกินไม่ใช่โกโก้นะนึกว่าโกโก้แล้วก็ชาไทยเย็น เมื่อกี้สั่งโกโก้ร้อนมาแล้วดูเขาชงเข้มข้นดีเหมือนกันอันนี้ก็เป็นมุมน้ำผลไม้มีเหมือนเมื่อวานก็จะเป็นน้ำส้มน้ำแอปเปิ้ล น้ำสับปะรดแล้วก็ น้ำฝรั่ง มุมนี้ค่ะด้านนี้จะเป็นผลไม้ อ๋อวันนี้มีแก้วมังกรนะ เมื่อวานเป็นสับปะรดแต่ว่าวันนี้เป็นแก้วมังกร อันนี้เหมือนเดิมของเด็ก แน่นมเด็กแล้วก็พวกโยเกิร์ตนะคะน้ำฟรุตสลัดอะไรต่างๆ ด้านนี้ก่อนละกัน ตรงนี้จะเป็นน้ำเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้แล้วก็พวกเครื่องน้ำเต้าหู้พวกเม็ดแมงลัก อะไรอะน้ำเชื่อมวุ้นอะไรพวกนี้ก็เต้าฮวน ขนมปังตัวเล็กเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรปลาต้องโกตัวเล็กปลาต้องโกกรอบแล้วก็ปลาต้องโกตัวใหญ่เขาทอดให้สดๆเลยอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นรายอาหารที่มากกว่าเมื่อวานจะมี อะไรขนมปังสังขยานี่ขนมปังนี่สังขยานะ แล้วก็อันนี้เป็นแพนเค้กค่ะขนมปังเค้กไข่ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกน้ำเชื่อมน้ำผึ้งอะไรพวกนี้นะคะที่กินกับแพนเค้ก เอามาด้านนี้เดี๋ยวตรงนี้ก็หมดแล้ว นี่ก็เป็นขนมปังมุมขนมปังนะคะเดนนิสสตรอเบอรี่ครัวซองช็อกโกแลต อันนี้จะเป็นมัฟฟินบลูเบอร์รี่ อันนี้จะเป็นพวกแยมต่างๆที่หนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นคอนเฟกต์ไว้กินกับนมตรงนี้ อันนี้จะเป็นมุมข้าวต้มแล้วก็จะเป็นโจ๊กหมู ข้าวต้มไก่ อันนี้มาลายผัดไข่จะเป็นเครื่องข้าวต้มต่างๆไชโป้พันไข่ถั่วลิสง ผักกาดดองไข่อันนี้แบบเป็นยำไข่ อะไรนะยำไข่ต้ม อันนี้จะเป็นข้าวต้มขาวแล้วก็ขนมจีบเหมือนเดิมค่ะขนมจีบกุ้งสีเหลืองขนมจีบหมูสีเขียว แล้วก็มุมของซาลาเปายิปโช หมดแล้ว วันนี้คงอิ่มกันอีกมื้อหนึ่งเมื่อวานกินไปนิดเดียวก็อิ่มแล้วอะค่ะ งั้นจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะอ้ออีกอย่างหนึ่งลืมบอกที่เนี่ย จะมีร้านอาหารในโรงแรมมา3ร้านเลยนะถ้าเป็นคีรีมายาค่ะมันจะเป็นอาหารไทยแล้วก็อัตราเล็กไซส์อาจจะเป็นอาหารญี่ปุ่นจะอยู่ตรงนู้นร้านอาหารแล้วก็ มุติมายาฟอเรสต์พูลวิลล่าจะเป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนทั้ง3ร้านอาหารนะคะเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะถ้าใครมาพักก็ใช้ได้ค่ะลด 40% เราจ่ายแค่ 60% เอง โอเค งั้นจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย